สวัสดีทุกคนนะครับ ผมบอลนะ แล้ววันนี้ผมอยู่กับ Logitech G แน่นอนครับว่าตอนนี้ Logitech นะครับได้ออกเมาส์ใหม่มา ซึ่งเป็นเมาส์ที่มีกระแสแรงมาก ๆ ในตอนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ G Pro Superlight 2 DEX หน้าตาเมาส์ก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่มันต่างยังไงกับ G Pro Superlight 2 เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟัง ต้องบอกก่อนนะครับว่า G Pro Superlight 2 DEX
เป็นเมาส์ที่ออกแบบมาเป็นทรงมือขวานะครับ ซึ่งจริงๆ เมาส์ทรงนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้เราใช้งานได้นานๆนะจะ save ข้อมือของเราเพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้ตรงกับสรีระในการจับหรือว่าการใช้ในมือขวาของเรานั่นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ขึ้นอยู่กับความถนัดและก็ความชอบของบุคคลด้วยนะ ขนาดของมืออะไรต่างๆนะครับ
แต่สำหรับส่วนตัวผมนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็อยากลองเหมือนกันเพราะว่าตัวผมอะเปลี่ยนมาใช้เมาส์มือขวาได้สักพักหนึ่งแล้วครับแล้วพอรุ่น DEX ออกมานะครับมันเป็นเมาส์ทรงมือขวาเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอยากลองสัมผัสดูว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไง อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ
หลังจากได้มีโอกาสใช้เจ้าตัว DEX เล่นมานะครับ ต้องบอกว่าสัมผัสของมันนะค่อนข้างที่จะเต็มมือมากๆนะครับ เวลาจับทาบลงไปเนี่ยคือมันสบายมือมากๆนะครับ แล้วก็จับกระชับมือด้วยนะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ และจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนั่นก็คือไอ้ตรงเว้าตรงโค้งตรงนี้นะครับ เวลาเราจับเมาส์หรือว่า control เมาส์โดยใช้เอานิ้วโป้งกดลงไปเนี่ยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยโอ้โหมันทำให้เรา control เมาส์ได้ดีมากๆทำให้เมาส์มันแน่นกระชับ รู้สึกได้เลยว่าเหมือน control เมาส์ได้ดีขึ้นนะครับ และตัวปุ่ม macro เองก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะครับ รู้สึกว่ามันมี texture การกดการสัมผัสที่ดีมากๆ
มาพูดถึงน้ำหนักของตัว DEX กันนะครับ อยู่ที่ 60 กรัม และตัวสวิตช์นะครับก็เป็นแบบ Right Force นะครับ มีเซ็นเซอร์เป็น Hero 2
และเมาส์ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้ 8,000 polling rate โดยที่เสียบแค่ dongle นะไม่ต้องต่อสายตรงด้วยนะครับ
และแบตตัวนี้สามารถอยู่ได้นาน 95 ชั่วโมง แต่แน่นอนถ้าเกิดเปิด 2K 4K 8K แบตก็ลดหลั่นตามกันไปนะ หัวชาร์จเป็นแบบ Type C และเมาส์ตัวนี้มีระบบรองรับ Power Play ด้วยนะครับ ในอนาคตเนี่ย Logitech G เขามีแผนที่จะผลิตแผ่นรองเมาส์ที่สามารถชาร์จไฟในตัวได้นะครับ ซึ่งคราวนี้เราก็ไม่ต้องต่อสายแล้วนะ ก็คือแบบใช้ลากกันยาวๆไปเลย ไม่ต้องกลัวแบบแบตจะหมดกลางคันนะ และสีของตัวเมาส์นะครับเหมือนเดิมเลยมีทั้งหมด 3 สีอย่างที่เห็นนี่เลยนะครับ ดูมาถึงตอนนี้นะหลายๆคนอาจจะถามว่า เอ้ย แล้วตกลงเจ้าตัว DEX เนี่ยมันแตกต่างยังไงกับ G Pro Superlight 2
แน่นอนว่าเราทุกคนนะครับก็มีขนาดมือที่ไม่เท่ากันใช่ไหมมีความถนัดการจับเมาส์ที่แตกต่างกันผมมองว่าอันนี้เป็นหนึ่งในทางเลือกของผู้เล่นหรือว่าผู้บริโภคมากกว่าที่จะมีโอกาสได้เลือกใช้เมาส์ที่มีสรีระหรือว่ารูปแบบที่แตกต่างกันตามความถนัดของแต่ละบุคคลและสำหรับใครที่สนใจเมาส์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใต้คลิปนะก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย
แล้วก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเจ้า G Pro Superlight 2 DEX ไปเล่นเกมให้ทุกคนดูจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
Reloading. Who? One down. Three. Four. Four. Yikes.